เอ๊ะเอ๊ะลิซูออกไปไหนด้วยกันอีกแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย พอจบคอนเสิร์ตค่ะ เมื่อคืนนี้ใช่ไหมตอนประมาณตีสองไทยได้ค่ะ หรือที่นั่นก็น่าจะประมาณบ่ายสองได้นะคะ ก็เห็นทางลิซ่าแล้วก็พี่จีซูค่ะ มีการมาโพสต์รูปภาพสวยๆ ลงใน ไอ จี พร้อมๆกันเลยนะคะ ก็เป็นภาพเบื้องหลังค่ะ ตอนที่เล่นคอนเสิร์ตนะ ให้กับ Blink ได้ดูกันค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นนะคะ บอกว่าปลาบปลื้มใจมากๆนะ กับคอนเสิร์ตที่เพิ่งจบลงไปก็คือที่Dallasนะคะโดยน้องลิซ่าค่ะ ก็มีการขอบคุณ Blink นะคะที่Dallasมากๆเลยค่ะ บอกว่าทำให้เป็นคอนเสิร์ตที่ลืมไม่ลงกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านพี่จีซูค่ะ ก็บอกว่าเราเนี่ยเริ่มการแสดงในอเมริกาแล้วนะคะ ฉันมีความสุขมากๆ แล้วก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วนะ ที่จะได้ไปเล่นคอนเสิร์ตนะ ในครั้งต่อไปค่ะ และทั้งคู่ค่ะ ก็มีการลงรูปภาพสดใสแบบนี้นะคะ ก็มาลงพร้อมๆกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือเปล่า อาจจะออกไปไหนด้วยกันอีกก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าคู่นี้ค่ะ ซี้กันมากๆเนาะ ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ มีสถานที่หนึ่งค่ะ ที่สี่สาวblackpink เนี่ยไปพร้อมกันนะ ตอนที่อยู่Dallasนะคะ แอดก็เลยอยากจะพามาชมบรรยากาศกันสักหน่อยค่ะ ซึ่งร้านนี้ถือได้ว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่า blackpink ค่ะ แจกลายเซ็นนะครบกันทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นร้านปิ้งย่างค่ะ ที่ชื่อว่า Nuri Grill นะคะ เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีผสมผสานกับสไตล์อเมริกันค่ะ เจ้าของร้านเนี่ยปลื้มใจมากๆนะที่ได้เจอกันกับสี่สาวblackpink นะคะ มารับประทานอาหารที่ร้านของเขาค่ะ ก็เห็นบอกว่าไปทานในช่วงหัวค่ำของเอ่อตอนที่ไปถึงที่Dallasวันแรกเลยนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็ต้องบอกว่าน่านั่งมากๆค่ะ แล้วก็นะคะอาหารก็ดูน่ารับประทานอย่างที่เห็นอ่ะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะมาฝากแล้วกันค่ะ เผื่อใครมีโอกาสไปที่นั่นเนาะ เผื่อจะไปตามรอยกันนะคะ ก็เห็นเมื่อคืนค่ะมีความเคลื่อนไหวของทั้งสองสาวนะ ก็เลยเอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า